แล้ววันนี้ครับมันจะเป็นวันที่ชี้ชะตาแล้วครับว่าใครจะได้เงินล้านนี้ไปคือถ้าก้าวเนี่ยผมทำสำเร็จอะ คือมันจะพลิกชีวิตผมแล้วก็ครอบครัวผมไปเลยครับยังไงผมก็จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ลูกผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้ครับ
หนึ่งความฝันที่กำลังจะกลายเป็นจริง
ผมคิดว่าถ้าเกิดผมได้เงินรางวัลล้านหนึ่งไปเนี่ยอย่างน้อยผมก็ สามารถมีเงินดูแลแม่ของผมแล้วก็น้องของผม สู้ครับวันนี้
หนึ่งคนที่กำลังจะได้ครอบครองตำแหน่งเจ้ายุทธจักรและหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะคว้า1 ล้านบาทต่อหน้าต่อตาคนไทยทั้งประเทศ
สิ่งที่เราฝันไว้วันนี้โอกาสนี้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง
ต้องบอกเลยว่า คุณได้ตำแหน่งนี้ด้วยตัวคุณเอง คุณจงภูมิใจเถอะ
วันนี้อยากให้ทั้งท็อปและเขตได้เป็นทั้งชนะในเกมและก็ชนะในใจคนไทยทั้งประเทศ ชื่นชมทั้งสองคนครับ
เขาคนนั้นคือใครเตรียมตัวคุณให้พร้อมแล้วไปฟังคำตอบพร้อมกันกับยกสุดท้ายแมตช์หยุดโลก1 ล้านบาทของยุทธจักรนักร้อง
ตื่นเต้นเป็นอย่างมากนะฮะและยกนี้ยกเดียวคนละเพลงเดียวเท่านั้น
สุดท้ายแล้วจริงๆ
และจะมีหนึ่งคนครอบครอง1 ล้านบาทเป็นการประกบคู่กันระหว่างท็อปธนากรและเคศิรสิทธิ์
จากการฟาดฟันของจอมยุทธทั่วไทยจนได้2คนสุดท้ายอย่างเขตศิรสิทธิ์และท็อปนารากร วันนี้คือบทสรุปของการต่อสู้อันยาวนานคนไทยจะได้รู้แล้วล่ะครับว่าใครคือเจ้ายุทธจักรลูกทุ่งเพียงหนึ่งเดียวกับกติกาแข่งกัน3ยกใครคว้าคะแนนได้2ใน3ยกรับไปเลย1 ล้านบาทซึ่งสถานการณ์การแข่งขันตอนนี้เคศิรสิทธิ์ชนะไปได้ในยกแรกแบบขาดลอย
แพ้นก ถือศอกสับลับกลางอากาศ
เขตครับผม
ดูแววเหมือนจะได้เปรียบท็อปอย่างเต็มอัตรา
ยิ่งพี่แกพลาดไปในยกแรกนะครับผมก็เลยคิดว่าในยกที่2นี่ผมจะน็อกพี่ท็อปตั้งแต่ยกนี้เลย
แต่เขาก็ยังไม่สามารถปิดเกมได้เพราะท็อปนารากรพลิกมาชนะในยก2แบบขาดลอย3-0
เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง
เรียกได้ว่าความมั่นใจ มาอยู่ที่ผมนะครับตอนนี้ สู้อย่างเดียวเท่านั้นครับวันนี้
เกมที่เสมอกัน1-1กับเงินล้านที่มีได้เพียงหนึ่งเดียวเขตจิกโกอีสานใจสู้ที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง
เป็นแมตช์ประวัติศาสตร์ของชีวิตผมแล้วก็ จะทำให้ดีที่สุดครับทำให้ ทุกๆคนนะครับมีความสุขที่ได้รับชมเขตศิรสิทธิ์ครับผม
ท็อปหมามืดนอกสายตาที่ตอนนี้กำลังพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาก็คือตัวจริงเหมือนกัน
ก็จะต่อยกันแมตช์สุดท้ายแล้วนะเขตวันนี้พี่ก็จะสู้ให้เต็มที่ครับ
ชัยชนะและเงินล้านจะตกอยู่ในมือของใครไปร่วมลุ้นระทึกในยกสุดท้ายแมตช์หยุดโลก1 ล้านบาทพร้อมกันณบัดนี้
เริ่มก่อนด้วยเขาคนนี้
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท็อปนารากร เข้าใกล้ถึงล้านเรื่อยๆตอนนี้ ยกสุดท้าย เพลงนี้เพลงเดียวเพื่อ1 ล้านบาทเลือกเพลงมาหนึ่งเพลงที่จะคว้าเงินล้านเลือกเพลงมาหนึ่งเพลงที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลเพลงที่คุณจะจดจำไปตลอดทั้งชีวิต เพลงนั้น ก็คือเพลง
เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมมั่นใจเพลงหนึ่งเลยครับ เพลงน้ำตาลาไซครับ
โอ้ยโอ้ยอาวุธหนักครับ
นี่แหละครับคือเพลงสุดท้ายของท็อปที่เขาเลือกมาเพื่อคว้าเงินล้านกลับบ้าน
ผมก็กล้าพูดได้เลยว่าน้ำตาลาไซเนี่ยมันก็เป็นเพลงที่ผมมั่นใจเพลงหนึ่งเลยครับ
เอาอีกแล้วพี่แกมาแนวของแกครับคือถ้าพี่ท็อปทำออกมาได้ดีนี่ก็โอ้โหน่ากว่าอยู่เหมือนกันครับ
เพลงนี้มันจะเป็นบทพิสูจน์ให้เขาได้หรือไม่ว่าที่ผ่านมาเขาแกร่งเกินคำว่าหมามืดนอกสายตา
ผมจะร้องเพลงนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็จะทำเต็มที่เหมือนกับว่ามันจะเป็นเพลงสุดท้ายที่ผมต้องได้ร้องเลยครับ
ไปจับตาดูพร้อมกัน
มาแล้วแก้วตา สัญญาให้ไว้ยังจำบุญนี้บาปนำพี่มาไม่เจอนวลนางทั่วถิ่น หน้าตามหาหมดทางเจ้าทิ้งสัญญาหรือนางพี่อ้างว้างอารมณ์นางไม้แม่เอ่ยยายเฉยให้ช้ำวิญญา นวลน้องไม่มา ยิ่งพาอุรา ระบม หรือเจ้า พ ไพรบังไว้ซ่อนชมข้าขอจอมไพรพนมยอมสิ้นลมบวงสวงจอมไพร เทพารักษ์ ร่มใส สาขา อุ้มสมพานางน้องมาให้ข้าเถิดนา พระไส มีน้ำตา ข้าหลังรินจากใจ ขอหลังไว้ ล้างเท้าเทวดา ขอหนุนตักนางจนสางอรุโน ไทย ยอมแม้สิ้นใจ เส้นสวงแด่ปวงเทวา คอยเจ้า แม้เงาไม่เห็นเจ้ามา พี่นี้มีเพียงน้ำตารินหลั่งลารากไม้ ใส งาม เทพารักษ์ ร่มใส สาขา อุ้มสมพานางน้องมาให้ข้าเถิดนา พระไส มีน้ำตา ข้าหลังรินจากใจ ขอหลังไว้ ล้างเท้าเทวดา ขอหนุนตักนาง จนสางอรุโน ไทย ยอมแม้สิ้นใจ เส้นสวงแด่ปวงเทวา คอยเจ้า แม้เงาไม่เห็นเจ้ามาพี่นี้มีเพียงน้ำตารินหลั่งลารากไม้ ใส งาม
ท็อปนารากรฮะกับเพลงเพื่อ1 ล้านบาทน้ำตาลาไซฮะ เริ่มที่พี่ไทยก่อนเจ้าของเพลง
ผมตีก่อนเลยว่า จริงๆเพลงนี้ ถ้าเป็นผมเป็นคน มาประกวดผมจะไม่หยิบมาประกวดมันไม่มีจุดพีคมันไม่มีจุดที่จะทำให้นั่น แต่ท็อปเนี่ยยิ่งร้องยิ่งดีคือ มัน ละมุนละไม แต่มันมีทิฏฐิอยู่ท่อนนี้ครับอุ้มสมพานางน้องมาให้ข้าเถิดนา พระน่าจะขยับพระใส่ได้อีกนี่เรา
พระไสอ๋อพระไส
มันติดกัน
อุ้มสมพานางน้องมาให้ข้าเถิดนา พระไส
มันเลยกุดไปนิดหนึ่ง อย่างอื่นดีหมด นะครับขอบคุณครับ
ถ้าสำหรับพี่ฮายนะพี่ฮายว่า มันลงตัว ถึงเพลงมันจะดูไม่มีอะไรที่แบบให้มันโชว์ มันเพลงง่ายก็จริงอยู่แต่นี่เขาร้องได้ดีถ้าฝั่งโน้นเอาเพลงยากมาก็ลำบากนิดนึงตรงนี้ ทางโน้นอย่าพลาดกันแล้วกัน เขต พลาดไม่ได้เลยนะลูกเขาเนียนกิ๊บเลยนะ
ขอบคุณครับ
ต้องชื่นชมจริงแหละนะฮะจริงๆเพลงนี้ซึ่งถือว่าเสี่ยงมากในการเลือกมาร้อง แต่ มันอยู่ในเส้นทางของท็อปนั่นหมายความว่าคนร้องเพลงนี้ได้เพราะก็คือ1เสียงดี2ร้องละเอียดร้องเนียนซึ่งมันอยู่ในคุณสมบัติของท็อปหมดเลยวันนี้สิ่งที่ทำได้ดีก็คือ1พลาดน้อยมีแผลน้อยมาก2ก็คือเสียงเพราะมาก สามารถร้องเพลงเมโลดี้กลางๆนี่ให้เราได้ยินได้อิ่มเลยแต่จุดอ่อนมีอยู่ นั่นก็คือมันไม่เปิดช่องให้ท็อปได้โชว์พลังเลย เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่เขตแหละ ถ้าเขตเนียนเหมือนกัน เพราะเหมือนกันแต่พลังมากกว่าอาจจะได้เปรียบแต่ถ้าพลังมาแต่มีแผลก็มีปัญหาเหมือนกันอยู่กับเขตครับ
ผมภูมิใจมากครับเพราะว่าเพลงนี้คือผมถ่ายทอดมันออกมาได้แบบ เต็มที่ที่สุดครับวันนี้
เพลงนี้ร้องดีก็จริงครับแต่มันเป็นเพลงที่ง่ายเป็นเพลงที่ไม่ค่อยได้มีลูกโชว์ลูกเล่นอะไรเลยครับก็พอมีช่องว่างให้เราได้เจาะทะลุตรงนั้นเข้าไปครับ
นี่คือความฝันของนักร้องหลายคนที่อยากจะมีโอกาสได้คว้าเงินล้านจากบทเพลงที่เรารัก ใช้โอกาสให้เต็มที่นะเขตนะ
ครับผม
เลือกเพลงมาหนึ่งเพลงครับเพื่อคว้าเงินล้านให้กับตัวเองเพลงนั้นก็คือเพลง
อ้อมแขนแฟนเก่าครับ
กำแพงที่ท็อปตั้งไว้ทั้งสูงและยาวยิ่งกว่ากำแพงเมืองจีน
ความยากของเพลงนี้ครับถ้าผมสามารถเก็บรายละเอียดได้ดีครับก็เอาวะมีลุ้นเหมือนกันครับยกนี้
ถึงเขตจะเลือกเพลงหนักๆมาทุบผมวันนี้ก็ถือว่า เขตก็ต้องทำงานหนักเหมือนกันครับ
เขตจะคว้าล้านได้เขาต้องมีสติและห้ามพลาดแม้แต่ลมหายใจเดียว
มาถึงรอบนี้แล้วครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็เอาวะซัดให้เต็มที่ก็พอครับ
1 ล้านจะอยู่ในมือของใครอย่าพึ่งด่วนตัดสินใจรอฟังเพลงเขตเต็มๆพร้อมกันช่วงหน้า สนับสนุนโดยน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่หอมติดทนนานยิ่งกว่าน้ำหอม โค้กสูตรไม่มีน้ำตาล บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ แฟซ่าผมสวยดูหนานุ่มโคนไม่มันปลายไม่แห้ง สบู่เภสัช Whitening Soap ผิวสวยดูกระจ่างใส My 4G Net 4G ไม่อั้นไม่ลด speed กลับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของยุทธจักรนักร้องกับแมตช์ประวัติศาสตร์1 ล้านบาทวันนี้เราจะได้รู้พร้อมกันว่าใครเหมาะสมและคู่ควรกับมันมากที่สุด
เป็นแมตช์สุดท้ายแล้วคือว่าผมจะได้เงินล้านไม่ได้เงินล้านคือเพลงนี้เป็นเพลงตัดสินเลย
ถ้าผมชนะผมก็อยากจะนำเงินส่วนนี้ให้พ่อกับแม่ผมก็จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ลูกผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้ครับ
ซึ่งนี่ก็ได้เวลายกสุดท้ายยกตัดสินชะตาชีวิตของเขตและท็อปที่ฝั่งม้ามืดอย่างท็อปชิงร้องโกยคำชมข่มขวัญคู่ต่อสู้ไปได้ก่อน
เทพารักษ์ ร่มใส สาขา อุ้มสมพานางน้องมาให้ข้าเถิดนา พระไสย
พิเศษมากร้องได้เพราะมากลูก
เขตพลาดไม่ได้เลยนะลูกเขาเนียนกิ๊บเลยนะ
งานนี้ทำให้เขตต้องงัดพลังเฮือกสุดท้ายมาต่อกลับให้รู้แล้วรู้รอด
อ้อมแขนแฟนเก่าครับ
เพื่อไม่ให้โอกาสคว้าล้านหลุดลอย
โอ้โหเพลงนี้เขตต้องมาทุบผมแน่ๆมาหนักแน่นอนครับ
อาวุธชิ้นนี้แหละจะเป็นกุญแจเปิดประตูสู่ชัยชนะของผมครับผมจะทำออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้
ใครกันที่คู่ควรกับคำว่าเจ้ายุทธจักรไปร่วมหาคำตอบกับบทเพลงของเขตพร้อมกันครับ
แม้ว่าวันนี้โตอ้ายสิต้องแพ้เขา แม้ว่าวันนี้หากเขา สิต้องจบลงแค่นี้แต่อยากให้เจ้าหู ว่าหัวใจอ้ายยังหักเจ้าหลายคนดี คันมือหนึ่งถือเขาย่ำยีอ้อมกอดอ้อมนี้ยังรอเสมอ แค่หนึ่งนาทีก็มีความหมายในใจ อ้ายนี้ เสี้ยวนาทีให้อ้ายคนนี้ก็ดีใจแล้ว อ้อมแขนแฟนเก่า ยังรอกอดเจ้าเสมอ ยามใดที่เจ้าต้องเจอ เรื่องร้ายๆอ้ายยังคองท่าอยู่เด้ออ้อมแขนแฟนเก่า ยังคงอบอุ่นเสมอ ยามใดเขาเห็นให้เธอ เจ็บหลายบอกอ้าย อ้ายพร้อมกอดแทน อยากกลับไปเฮ็ด ทุกอย่างให้มันคือเก่า อยากกลับไปเฮ็ด หาเขาให้เหมือนดังเมื่อก่อนนี้อยากกลับไปจับมือเจ้าอีกครั้ง อยากไปยืนตรงนั้นข้างคนดี บอกอ้ายแน่ว่ามีจักวิธี ที่สองเฮานี้ สิกลับมาเหมือน เดิม แค่หนึ่งนาทีก็มีความหมายในใจ อ้ายนี้ เสี้ยวนาทีให้อ้ายคนนี้ก็ดีใจแล้ว อ้อมแขนแฟนเก่า ยังรอกอดเจ้าเสมอ ยามใดที่เจ้าต้องเจอ เรื่องร้ายๆอ้ายยังคองท่าอยู่เด้ออ้อมแขนแฟนเก่า ยังคงอบอุ่นเสมอ ยามใดเขาเห็นให้เธอ เจ็บหลายบอกอ้าย อ้ายพร้อมกอดแทน ยามใดเขาเห็นให้เธอเจ็บหลาย อ้ายพร้อมกอดแทน
อ้อมแขนแฟนเก่าครับ จากเขตศิลสิทธิ์ฮะโอ้อีกไม่กี่ใจข้างหน้าฮะหนึ่งในสองคนนี้จะได้เป็นเจ้ายุทธจักรเพลงลูกทุ่งและครอบครองเงิน1 ล้านบาทต่อหน้าต่อตาคนไทยทั้งประเทศ และถ้ากรรมการพร้อมแล้วขอเชิญ ลงคะแนนครับ
นี่แหละครับถึงคราวที่เราจะรู้ว่าโฉมหน้าของเจ้ายุทธจักรนักร้องคนแรกของประเทศไทยจะเป็นใคร
พึงพอใจกับผลงานตัวเองมากๆเลยครับก็เอาวะได้รู้แล้ววะ
ผมมั่นใจ 100% ว่าผมจะชนะ
จะเป็นเขตหนุ่มอีสานเสียงดิบที่สร้างมาตรฐานมาได้ดีแบบตลอดการแข่งขัน
คือถ้าก้าวเนี่ยผมทำสำเร็จอะคือมันจะพลิกชีวิตผมแล้วก็ครอบครัวผมไปเลยครับก็ขอให้ชื่อในซองและคนที่โดนยกมือนะครับเป็นผมด้วยครับ
หรือจะเป็นท็อปหมามืดนอกสายตาที่ยิ่งร้องยิ่งดียิ่งสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับตัวเอง
ผมคิดว่าถ้าเกิดผมได้เงินรางวัลล้านหนึ่งไปเนี่ยอย่างน้อยผมก็ สามารถมีเงินดูแลแม่ของผมแล้วก็น้องของผมก็ภาวนาครับต้องเป็นชื่อท็อปนะครับ
ใครจะคู่ควรกับเงิน1 ล้านบาท
ขอแสดงความยินดีครับ
ช่วงหน้าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง สนับสนุนโดยได้เวลาใช้ใจกระทิงในตัวคุณคนจริงกระทิงแดง โอวัลตินมีวิตามิน B12 3 เท่าอร่อยได้เรื่อง มิตซูบิชิไทรทันพันเข้มแรงจัดประหยัดจริง สิงห์รีวอร์ดยิ่งสะสม point เยอะยิ่งได้ลุ้นเยอะ ยาสีฟันซิสเทมมาแค่แอนด์โปรเทคดูแลครบสูตร ไวๆต้มยำกุ้งน้ำข้น
อีกไม่กี่วินาทีข้างหน้าหนึ่งชีวิตจะต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลกับการครอบครอง1 ล้านและตำแหน่งเจ้าที่ตักเพลงลูกทุ่งผลการตัดสินในวันนี้
กรรมการทั้ง 3 ท่านนะคะ เห็นตรงกันทั้ง 3 ท่าน คะแนนในมือของแพทเลยเป็นคะแนนที่เป็นเอกฉันท์ค่ะ
หนึ่งในสองคนนี้กำลังจะครอบครองเงินล้านและตำแหน่งเจ้ายุทธจักรเพลงลูกทุ่งและผู้ครอบครองเงินรางวัล1 ล้านบาทต่อหน้าคนไทยทั้งประเทศได้แก่ จะเป็นใครครับที่ได้ครอบครอง1 ล้านบาทนี้ไป ระหว่างเคศิรสิทธิ์ ผู้ที่ทำผลงานได้อย่างดีมาตลอดการแข่งขันและมารอชิงล้านเป็นคนแรก
คือใครที่โดนยกมือคนนั้นคือผู้ชนะแล้วก็ได้เงิน1 ล้านบาทนะครับก็ขอให้ชื่อในซองและคนที่โดนยกมือนะครับเป็นผมด้วยเถอะครับ
หรือถ้าวันนี้มามืดมานอกสายตาท็อปนาราก
หนึ่งคนที่จะได้ล้านก็ภาวนาครับเอกฉันท์ในนั้นต้องเป็นชื่อท็อปนะครับ
หนึ่งเดียวที่จะได้ครอง1 ล้านบาทและตำแหน่งเจ้ายุทธจักรเพลงลูกทุ่งขอแสดงความยินดีครับ ท็อปครับ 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 โอ้ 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 ท็อป คุณ ได้ครอบครองเงิน1 ล้านบาทด้วยบทเพลงลูกทุ่งที่คุณรักตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรในหัวใจดวงนี้
รู้สึกว่า คือ พูดไม่ได้ครับ
พูดออกมาพูดออกมาเราอยากรู้พูดออกมา
มันภูมิใจครับภูมิใจมาก ที่สุดครับ
ที่สุดแล้วล่ะ
ผู้ชายคนนี้ วันนี้ที่ได้เงินล้านไปมันคุ้มค่ามากกับสิ่งที่เขาต่อสู้มา อยากจะพูดกับใครที่สุดตอนนี้คุณอยากจะพูดกับใครที่สุดตอนนี้พูดมันออกมา
อยากบอกแม่ครับ
ว่า
ว่าผม ทำได้ครับแม่
นี่ไม่ใช่สิ่งที่ได้มาง่ายครับ เขาไม่ได้แค่มายืนร้องเพลง3 นาทีบนเวทีอย่างนี้แล้วก็ได้เงิน1 ล้านบาทไปเขาฝึกฝนมานับพันครั้ง เพื่อที่จะยืนต่อหน้า คนทั้งประเทศแล้วบอกว่าเขารักในสิ่งที่เขาทำมากแค่ไหนเขาผ่านคนมา50 คน แล้วมายืนอยู่ในตำแหน่ง2 คนสุดท้ายได้ทั้งที่ผ่านความพ่ายแพ้ มาแล้วแต่เขาก็ลุกขึ้นมาได้แล้วก็สู้ในรอบสุดท้ายนี้และวันนี้ต่อหน้าคนไทยทั้งประเทศเขาคนนี้คือสุดยอดเจ้ายุทธจักรเพลงลูกทุ่งท็อปนารากรครอบครองเงินรางวัลมูลค่า1 ล้านบาท ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ถูกเขียนขึ้นแล้วครับเขาคนนี้ คือเจ้ายุทธจักรลูกทุ่งท็อปนารากร ว้าว
สุดยอด
สุดยอดสุดยอดจบการแข่งขันอย่างงดงามฮะอ้าวเรามาเคลียร์ใจกันว่าทำไมม้านอกสายตาคนนี้
สุดยอดค่ะ ยอด
ถึงกลายเป็นผู้ที่คว้าล้านไปได้ เชิญพี่ฮายฮะ
คุณจงภูมิใจเถอะ คุณได้ตำแหน่งนี้ด้วยตัวคุณเองท็อป ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ตอนแรกท็อปเป็นรองนะคิดยังไงเขตก็ต้องชนะถ้าเลือกเพลงมาซึ่งมันเหมาะสมแล้วพอดีเล่นพอดีแล้วก็มันใช่นะผมว่ายังไงเขตก็ต้องชนะ มันอาจจะเป็นที่จังหวะของชีวิต วันนี้โอกาสนี้ ขอให้เป็นของน้องท็อปก่อนแล้วกันเขต อวยพรข้างหน้าขอให้น้องประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ภาพรวมวันนี้แก้วเสียงของเขตยังอยู่ พลังยังได้เปรียบพลังนี่ได้เปรียบท็อปแต่พอมารวม ทั้งหมดแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่ามีรอยสึกหรอค่อนข้างจะเยอะแต่กับท็อปเก็บรายละเอียดเพลงลูกทุ่งแบบ แท้ๆเนี่ย หาตัวจับยากคนหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกที่หากว่าวันนี้จะเป็นวันของท็อปวันนี้ดีใจกับท็อปลูกที่ประสบความสำเร็จนะครับ ในขณะเดียวกันก็ ไม่อยากใช้คำว่าเสียใจกับเขตดีใจกับเขตลูกเพราะครูบอกเสมอว่าบนเส้นทางของการเดินตามฝัน มันจะมีเส้นทางของเกม กับเส้นทางของ การเอาชนะใจ วันนี้ท็อปชนะในเกม แต่เขตอาจจะชนะในใจก็ได้ ชื่นชมทั้งสองคนครับ
นี่คือการทำให้คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะว่าถ้าคุณสู้ถ้าคุณมุ่งมั่นพอกับการดำเนินชีวิตของคุณถ้าคุณมุ่งมั่นพอกับความฝันของคุณ ทุกอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตคุณได้ ทุกคนต้องมีหวังกับการต่อสู้ต่อไปและวันนี้ต่อหน้าคนไทยทั้งประเทศเขาคนนี้คือเจ้ายุทธจักรเพลงลูกทุ่ง ท็อปนรากรครอบครองเงินรางวัล1 ล้านบาท
และแล้วเราก็ได้แชมป์ของยุทธจักรนักร้องผู้คว้า1 ล้านบาทไปต่อหน้าต่อตาคนไทยทั้งประเทศ
โอ้โหดีใจมากครับมายืนจุดนี้มันคือความภาคภูมิใจของการเป็นนักร้องแล้วครับ
จากมานอกสายตาเขาคนนี้พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าเขาก็เหมาะสมกับคำว่านักร้องลูกทุ่ง
ท็อปได้แพ้เขตมารอบนั้นนะครับก็เป็นแรงผลักดันเลยครับเป็นแรงผลักดันว่า ท็อปต้องกลับไปสู้ต้องกลับไปซ้อมให้ดีถ้าผมไม่ทำอย่างนี้ผมคิดว่าผมก็จะไม่มีวันที่ผมชนะในวันนี้ครับ แล้ววันนี้ทุกคนก็จะจำท็อปนรากรในรายการยุทธจักรนักร้องครับ ขอบคุณมากครับ
และพรุ่งนี้พบกับการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่
นี่คือศึกวันดวลเพลงนักสู้ลูกทุ่ง ชนะเพียง15แมตช์เท่านั้นรับไปเลย1 ล้านบาท
บอกเลยว่าเดือดและสามารถวางแผนการเล่นได้
ไปฟังเสียงครับ
หนูขอยาวกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
คุณจะเลือกใครมาดวลครับ
ทางออกทางเดียวนักสู้ลูกทุ่งต้องร้องเพลงลูกทุ่งให้ดีที่สุด
และนี่คือ3ด่านสุดท้ายที่คุณจะต้องพบกับสุดยอดแชมป์ของเวทีศึกวันดวลเพลง
เอาแล้ว
ตรีชัยนรา เบียร์พร้อมพงษ์
คุณต้องเจอกับเบียร์เลยเหรอเนี่ย
จะคว้าล้านได้ใจต้องถึงนี่คือศึกวันเพลงนักสู้ลูกทุ่งทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 18:20 น.ห้ามพลาดโดยประการทั้งปวง